Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า และ Suzuki Alto เป็นรถยอดนิยมในกลุ่มของตัวเอง Vios เป็นซีดานที่สมดุลทั้งความสะดวกสบาย สมรรถนะและความน่าเชื่อถือในขณะที่ Alto เป็นแฮชแบ็กขนาดเล็กที่เน้นความประหยัดและคุ้มค่า รถทั้งสองรุ่นนี้ตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้ที่แตกต่างกัน ทำให้การเปรียบเทียบนี้น่าสนใจ Toyota Vios มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย โดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบคมชัดกระจังหน้าขนาดใหญ่และเส้นสายตัวถังที่ดูสปอร์ตภายในห้องโดยสารออกแบบเพื่อความสะดวกสบาย ใช้วัสดุคุณภาพดีมีหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ขุมพลังเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรให้การขับขี่ที่ราบรื่นเหมาะสำหรับการขับในเมืองและเดินทางไกลด้านระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ในขณะที่ Suzuki Alto เป็นรถแฮชแบ็กขนาดเล็กที่ขึ้นชื่อเรื่องราคาประหยัดและความประหยัดน้ำมัน ดีไซน์ภายนอกเน้นความเรียบง่ายและใช้งานได้จริง ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดขับขี่คล่องตัวในเมืองภายในมีพื้นที่ใช้สอยที่เพียงพอติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบปรับอากาศและกระจกไฟฟ้าเครื่องยนต์เป็นแบบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรที่มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แม้ว่า Alto อาจไม่มีเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงเท่า Vios แต่ก็มีถุงลมนิรภัยระบบเบรก เอ บี เอส และโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรงเพื่อความปลอดภัย ด้านประสบการณ์ขับขี่ Toyota Vios ให้ความนุ่มนวลและความเงียบภายในห้องโดยสารช่วงล่างที่ดีกว่าทำให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดี และการขับขี่บนทางหลวงก็ให้ความมั่นใจมากขึ้น ในขณะที่ Suzuki Alto มีน้ำหนักเบาและขนาดเล็กทำให้ขับขี่ในเมืองได้ง่ายเลี้ยวได้สะดวกและประหยัดน้ำมันอย่างมากอย่างไรก็ตามด้วยช่วงล่างที่เรียบง่ายและขนาดตัวถังที่เล็ก อาจไม่ให้ความนุ่มนวลเท่ากับ Vios บนถนนที่ขรุขระ เรื่องราคา Suzuki Alto มีราคาถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับ Toyota Vios ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่กำลังมองหารถคันแรก นักศึกษาหรือผู้ที่ต้องการรถราคาประหยัดเพื่อใช้งานในชีวิตประจำวัน ส่วน Vios แม้จะมีราคาสูงกว่าแต่ก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ครบครัน เครื่องยนต์ที่แรงกว่าและความหรูหราที่คุ้มค่ากับราคา การเลือก Toyota Vios หรือ Suzuki Alto ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนหากคุณต้องการรถซีดานที่มีดีไซน์สวยงาม ขับสบายและมีฟีเจอร์ครบ Vios คือตัวเลือกที่เหมาะสม แต่หากคุณต้องการรถเล็กราคาประหยัดขับง่าย และคุ้มค่าน้ำมัน Alto เป็นตัวเลือกที่ดีรถทั้งสองรุ่นมีจุดเด่นของตัวเอง และการเลือกที่ดีที่สุดขึ้นอยู่กับว่าคุณให้ความสำคัญกับอะไรเป็นหลัก